นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้หน่อยนะครับผมก็มาพูดถึงเอ็มบัปเป้หน่อยนะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยบอกว่าเขาจะเตรียมเปิดเผยอนาคตของเขาในเร็วๆนี้นะครับ คิลิยันเอ็มบัปเป้ครับหัวหอกของปารีสแซงต์แชร์แมงครับยืนยันว่าเขาเนี่ยจะแถลงชี้แจงเกี่ยวกับอนาคตการค้าแข้งของเขาเนี่ยในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะฮะ แข้งวัย 23 ปีครับตกเป็นเป้าหมายหลักของเรอัลมาดริดครับราชาชุดขาวครับทีมในฝันของเขาเนี่ยอย่างเปิดเผยมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับเปเชครับในช่วงซัมเมอร์นี้และเริ่มมีแนวโน้มครับสูงเลยนะว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับต้นสังกัดแล้วนะครับ ล่าสุดครับเจ้าตัวก็ออกมายืนยันครับว่าเขาเนี่ยเตรียมจะแถลงเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเนี่ยอีกไม่กี่วันต่อจากนี้นะครับคือจะเจอแน่ๆจะพูดแน่ๆครับผมเขาบอกว่าผมเนี่ยยังไม่สามารถพูดเรื่องอนาคตของผมได้แต่พวกคุณจะรู้ในเร็วๆนี้การตัดสินใจมันใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะสำหรับเอ็มบัปเป้กล่าวนะครับ มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมแต่การตัดสินใจของผมเนี่ยมันใกล้จะได้ข้อยุติเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะแถลงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของผมเนี่ยก่อนจะไปเข้าแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสในเดือนมิถุนายนนะครับ ก็คือเขาบอกว่าเขาจะพูดในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนสำหรับอนาคตของเขาครับมันก็เริ่มชัดเจนแล้วนะสำหรับผมเนี่ยถ้าสมมติในความคิดของผมนะในความคิดของเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลนะผมมองว่า เอาเลยผมว่าย้ายแน่นอนผมให้เลย 70% เอ็มบัปเป้ย้ายไปเรอัลมาดริดนะในนี้ในความคิดของผมเองนะผมไม่ได้ไปก้าวก่ายใครนะผมมองในส่วนตัวของผมเลยผมมองว่าเอ็มบัปเป้ย้ายแน่นอนครับร้อยเกือบ70% นะผมให้ 70% ย้ายแน่ๆไม่ต่อสัญญากับเปเชแล้วนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยมันมีข่าวหนาหูออกมาว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยพร้อมที่จะ ย้ายไปซบเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนนะครับและมีข่าวว่าเขาเนี่ยให้กำลังใจทีมที่เขาจะไปเขาบอกว่า ให้กำลังใจสำหรับทีมที่จะไปลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือเรอัลมาดริดครับให้กำลังใจทีมที่จะเป็นสโมสรต่อไปของเขาอ่ะคือเขาพูดมาแบบนั้นประมาณนั้นเป็นแนวโน้มนะครับบอกว่าให้กำลังใจสำหรับเรอัลมาดริดในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในความคิดของผมเนี่ยผมให้เลยเอ็มบัปเป้ย้ายแน่นอนนะครับ ผมให้เลยนะว่าเอ็มบัปเป้ย้ายผมไม่คิดว่าเขาจะต่อสัญญากับเปเชแล้วนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสวัสดีครับ